สวัสดีครับผม Nguyen Archery วันนี้จะมารีวิว Back Quiver หรือว่าซองใส่ลูกแบบสะพายหลังนะครับนี่ก็เป็นซองใส่ลูกแบบสะพายหลังวิธีใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ สวมเข้าไปตัวนี้นี่ปึ๊บอ่าให้ตัว หางลูกธนูนะครับ ชุดหางลูกธนูเนี่ยอยู่บริเวณมือที่เราน้าวธนูนะครับนี่ สมมติผมเป็นคนน้าวธนูด้วยมือขวานี่ผมก็จะให้มันอยู่ฝั่งขวาเพราะว่าเราได้สามารถหยิบจับได้อย่างสะดวกนะครับนี่เดี๋ยวลองดูนะครับ ชุบนี่ครับ อ่าโอเคครับ Back Quiver อ่ะ Quiver มีหรือว่าซองใส่ลูกธนูเนี่ยก็มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ side นะครับหรือว่าติดข้างๆที่เราอาจจะเห็นแบบว่านักกีฬาเขาใช้กันนะครับที่เป็นแบบข้างๆเวลาจับก็จะหยิบด้านข้างนะครับหรือว่าแบบ historical หรือว่าแบบโบราณก็จะมีแบบข้างๆเหมือนกันหรือว่าแบบแบบแบบเป็นกระบอกเหมือนกันก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วในการใช้งานแบบข้างๆจะนิยมใช้บนหลังม้าก็จะหยิบจับง่ายเวลาเขาน้าวธนูนะครับหรือว่าแบบ closed quiver หรือเป็นแบบทรงกระบอกอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระบอกปิดนะครับก็จะป้องกันพวกน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ให้ลูกธนูมันเปียกอาหารลูกธนูมันเปียกนะครับจะได้สามารถยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพโอเค Back Quiver ก็เป็น ซองใส่ลูกอีกแบบหนึ่งที่มีการใช้งานนะครับตัวนี้เราจะอาจจะไม่ค่อยเห็นบ่อยๆในสนามธนูนะครับแต่จะเห็นเวลาใช้งาน on field หรือว่ายิงในพื้นที่พื้นที่แบบว่าเป็นสนามใหญ่ๆหรือว่าอาจจะเข้าไปในป่าอย่างเงี้ยครับข้อดีของ Back Quiver ก็คือ มันอยู่ด้านหลังเรานะครับทำให้บริเวณเอวอะไรเงี้ยเราไม่ สามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกนะครับเพราะว่าอยู่ข้างหลังโหลดอยู่ข้างหลังแล้วก็สามารถใส่ลูกได้เยอะด้วยเพราะว่าบริเวณตัวซองมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ว่า สามารถเคลื่อนที่ได้จริงแต่ก็ต้องระวังนะครับเวลาเราก้มหรือว่าเราขยับมากๆตัวลูกอาจจะหล่นได้นะครับแต่ว่าโดยรวม ตัวลูกมันอยู่แนวตั้งอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะหล่นได้น้อยนะครับนี่เราสามารถขยับ เคลื่อนย้ายได้ง่ายแล้วก็สามารถหยิบจับในการยิงต่อเนื่องได้ง่ายนะครับเดี๋ยวลองดูยิงต่อเนื่องสักสองลูกนะครับนี่เราสามารถหยิบ แล้วก็น้าวแล้วก็ยิงนะครับยิงเสร็จแล้วก็จับต่อ แล้วเราก็ ยิงนะครับจับต่อ แล้วก็ยิง ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ Back Quiver มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราต้องทำการใส่ลูกใหม่นะครับถ้าเราหยิบลูกมาใช่ไหมครับถ้าเราจะมาเสียบอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเงี้ยมันก็จะยากมากนะครับดังนั้นเราก็ต้องขยับออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ทำการใส่ลูกนะครับ แล้วก็สะพายกลับเข้าไปนะครับนี่ก็จะเป็น ข้อเสียเล็กๆข้อหนึ่งของ Back Quiver นะครับแต่ว่าภาพรวมก็ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบยิง on field หรือว่าชอบแบบที่ว่าถนัดในการน้าวแล้วจับลูกก็ถือว่าเป็น ซองใส่ลูกแบบหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวลองยิงสักหน่อย โอเคครับผม